ช่วงนี้หน้าลำไยของทางภาคเหนือพอดีค่ะ แล้วก็มีข่าวดีที่ล่าสุดจีนได้พิจารณาการส่งออกลำไยจากไทยนะคะ ก็คือผ่อนคลายเงื่อนไขต่างๆ ให้ส่งออกไปได้แล้วค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแรงงาน
นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เผยว่าขณะนี้สาธารณรัฐประชาชนจีน
เพื่อจะได้ทำ อันนี้ก็ เรื่องที่เกิด แล้วก็ตอนนี้ก็คือมี
ได้พิจารณาและอนุญาตให้ผู้ประกอบการส่งออกลำไยของไทย
บางท่านตอนนี้กลับไปต่างจังหวัด
ที่ตรวจพบศัตรูพืชกักกันน้อยครั้งที่สุดสามารถส่งออกลำไยได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ
ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องพื้นที่แท็กซี่ อันนี้ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ได้ประสานกระทรวงแรงงาน
มีประมาณ 56 ราย ส่วนรายที่พบมากครั้งให้มีการปรับปรุงตามขั้นตอนที่กรมวิชาการเกษตรได้หารือกับทางการจีน
ให้ทำการถ่าย ที่แท็กซี่ที่กลับไป แล้วก็หลาย ๆ ขั้นตอนที่เราทำได้นะคะและเป็นภาระ
ซึ่งเป็นผลรายงานจากสำนักงานที่ปรึกษาด้านการเกษตรประจำกรุงปักกิ่งได้รายงานให้กรมวิชาการเกษตรทราบ โดยหวังว่าหลังจากนี้ค่ะผู้ประกอบการของไทยจะพัฒนาระบบการส่งออกให้เป็นไปตามที่จีนต้องการในฐานะประเทศคู่ค้ารายใหญ่ของไทย และจะมอบให้กรมวิชาการเกษตรดำเนินการตามมาตรการที่เสนอไปยังจีนอย่างเคร่งครัด เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกในอนาคต การแก้ปัญหาครั้งนี้ต้องขอบคุณรัฐบาลจีนเป็นอย่างมากค่ะ นายพิเชษฐ์วิริยะพาหะอธิบดีกรมวิชาการเกษตร กล่าวว่าโดยภาพรวมแล้วฝ่ายจีนเห็นชอบกับมาตรการป้องกัน ควบคุมศัตรูพืชในลำไยส่งออกไปจีนตามที่ไทยเสนอ แต่ยังคงต้องได้รับการทดสอบประสิทธิภาพของมาตรการในขั้นตอนการนำเข้า ดังนั้นฝ่ายจีนจึงเห็นควรให้การส่งออกไปจีนของโรงคัดบรรจุจำนวน 66 แห่ง สามารถดำเนินการได้ใน 2 ขั้นตอน คือให้โรงคัดบรรจุ 50 แห่งที่มีความถี่ในการตรวจพบศัตรูพืชค่อนข้างต่ำสามารถส่งออกลำไยไปจีนได้ค่ะตั้งแต่วันนี้ โดยฝ่ายจีนจะประเมินประสิทธิภาพของมาตรการนี้ในขั้นตอนการกักกันการนำเข้าหลังจากนี้ด้วยค่ะ